สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านวันนี้ได้เยอะครับ ได้มาหลายเหรียญทีเดียวครับท่าน เท่าไหร่รู้ไหมครับยี่สิบสองเหรียญเลยนะครับวันนี้นะโคตรฟลุกเลยครับท่านบอกตามตรงครับก็จะหาเจอได้เนี่ย โดยเฉพาะพระเศียรเล็กนะครับยี่สิบสองเหรียญนี่นะครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับท่านสำหรับพระเศียรใหญ่นั้นเจอประมาณห้าสิบกว่าเหรียญครับ นอกนั้นเป็นรอสิบหมดครับท่านสำหรับรอเก้าเจอแค่นี้แหละครับท่าน นอกนั้น เป็นรอสิบหมดเลยครับ คือวันนี้ให้ลูกน้องไปแลกมาครับ แลกมาประมาณแปดถุงครับ เหรียญที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไปแลกที่ธนาคารนั่นแหละครับเขายังไม่เก็บเข้า กองกระสอบครับ กองกระสอบยังไม่มารับเอาก็นั่นแหละครับคือผมก็เลยแลกมาก่อนครับเป็นถุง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 ครับแต่เจอเหรียญรอสิบเยอะพอสมควรครับ ได้เหรียญรอเก้ามาได้แค่นี้เองแหละครับท่านไม่เยอะเท่าไหร่นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านสองสีตัวติดนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆนะครับท่าน เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับท่าน ถ้าจะทำการล้างก่อนแล้วเราก็มารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูได้ชมนั้นคงไม่ทันการแน่นอนครับท่าน เวลามันน้อยครับอีกอย่างหนึ่งคือผมทำงานแล้ว ไม่มีเวลาแม้แต่จะตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านด้วยซ้ำครับท่าน บางท่าน ก็ตอบมาอย่างสวยหรูเลยครับท่านบางท่านก็ด่าผมอย่างยับเยินเลยครับผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ถ้าท่านไม่ดูผมไม่ว่าครับไอคนที่มาถามปีพศผมนี่เลยครับปัญหาคือว่าไม่ดูคลิปเลยครับทุกอย่างผมบอกหมดในคลิปหมดแล้วครับท่าน และที่จุดขายมันอยู่ตรงไหนก็คือที่ปีพศเท่านั้นเองนะครับท่าน ไม่ใช่อย่างอื่นเลยครับปีพศอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ยกเว้นเหรียญบีเรือครับ ราคาก็อยู่ที่เรือครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดครับเนี่ยคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านชัดเจนนะครับตัวหนังสือมาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับ เป็นไงบ้างครับเหรียญนี้ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ รู้สึกว่าเหรียญนี้จะมีการสึกหรออยู่พอสมควรนะครับท่านเท่าที่ดูอยู่นี่นะครับรอยบุบรอยบี้ก็มีครับตรงกลางนะครับท่าน แต่เท่าที่ดูก็คมชัดเจ๋วอยู่ประมาณนี้หนึ่งนะครับเนี่ยดูครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับ สุดยอดเหมือนกันนะครับดูใกล้ยิ่งเห็นชัดเจนนะครับท่านเมื่อกี้มันรู้สึกว่าจะเหมือนกับสึกหรออะไรไปนิดหนึ่งครับแต่ไม่มีครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเอากล้องผมก็ไม่ชัดเอาชัดแล้วครับท่าน ประเทศไทยครับอักษรเบลสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่าน สำหรับปีสองห้าสามห้านี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนเหรียญนะครับท่าน สิบสามล้านแปดแสนเหรียญนะครับท่าน ใช่ไหม แปด สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่านสิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่านมองไม่ชัดครับโทษที ขอโทษพี่ๆเพื่อนน้องท่านด้วยนะครับ ในระดับยูนซีนั้นเขาให้สูงทีเดียวครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทครับท่านโอ้โหสูงกว่าการทีเดียวนะครับท่านแค่สิบสามล้านเศษๆเองนะครับ สามร้อยบาทนะครับ สำหรับยูนซีนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับ